อ่า <coughs> ตอนนี้ก็สี่ทุ่มนะครับ สิบเจ็ดนาทีครับผมมาถึงที่น่านเรียบร้อยครับ อยู่ที่เอ่ออำเภอบ่อเกลือครับผมนะครับ ก็ทริปนี้นะครับ ไม่มีป่าสุชาติครับ คงมาไม่ถึงนะครับนะ ตอนนี้นะครับรถวิ่งไปนู่นแล้ว บรรยากาศดีมากครับ อากาศก็น่าจะเย็นเย็นแบบเย็นมากนะครับ ตอนนี้ก็รอคนมารับนะครับผมเข้าไปที่พักก่อน แล้วก็เขารู้สึกเขามีทำปิ้งย่างไว้ อ่าเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักนะครับ ก็น่ารักดีครับ บ้านที่พัก แล้วก็เราได้ทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าฮะ
เป็นยังไงมาดูกัน
ใช่ใช่เป็นไงมาดูกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปดูทะเลหมอกใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ทะเลหมอก
ต้องถามต้องถามสาวน่านอยู่ที่ไหนครับทะเลหมอกอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บนดอยเลยค่ะ
อ๋ออยู่บนดอย ก็นั่งไปกับนะครับรถกระบะของเจ้าของ
ของรีสอร์ท
ที่พักเจ้าของรีสอร์ทอ่ะเรามากับผู้ร่วมเดินทางนะครับแล้วก็เอ็มนะครับ แล้วก็ป่าสุชาตินะครับ อ่าครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดนะครับชมวิวที่เขาบอกว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับของเขานะครับผมนะก็นะครับผมเห็นแล้วว่ามีหมอกอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าจะพาทุกคนไปดูว่าเออบรรยากาศแรกที่เรามองเห็นหมอกเนี่ยทะเลหมอกเนี่ยสวยสดแค่ไหนนะจะขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยจากที่พักขึ้นมาประมาณนะครับ แค่สิบหรือสิบห้านาทีเท่านั้นเองครับอ่ะมาดูดีกว่ามาทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวที่สองนะครับผมที่ต่ำกว่านี้นะครับผมเพื่อที่จะ <coughs> สัมผัสหมอกนะครับ อ่าจุดชมวิวที่สองนะครับผมนะครับมาดูกันว่า สวยเหมือนจุดแรกไหมครับตอนนี้ก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกัน ผมว่าบรรยากาศนี้มันรู้สึกเหมือนกับ ชีวิต อ่ารู้ว่าเราต้องการอะไรนะครับ หลังจาก หลีกหนีความวุ่นวายของ อ่ากรุงเทพนะครับ ถึงเวลานี้ก็ รู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องการอะไรเยอะแยะมากมายนะครับถ้ามีกาแฟสักแก้วก็คงจะดี ก็นะครับมีทริปตอนเที่ยงนี้นะครับก็ปลาเขาเรียกว่าล่องแก่งใช่ไหมครับสาวน่าน
ใช่ค่ะล่องแก่งน้ำว้าค่ะ
อืมล่องแก่งน้ำว้ามันคืออะไรครับ มันเป็นยังไงล่องแก่งน้ำว้าอธิบายหน่อย อธิบายให้ฟังหน่อย
มันก็คือล่อง ก็ล่องตามแม่น้ำไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
ไม่คดเคี้ยวไม่ไม่เสียวอย่างนี้เหรอ
เสียวค่ะ
อ๋อเสียวด้วย นี่ดูนะครับบรรยากาศของ น้ำเดี๋ยวดูว่ามันจะมีเชี่ยวมีอะไรไหมแต่ว่าที่เห็นก็คือ นะผมอันนี้เป็นอันนี้เป็นสายของแม่น้ำน่านเนาะ อ่าเป็นสายของแม่น้ำน่าน ที่จะไปประจบกับอ่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแต่ว่าอันนี้ของภาคเหนือ นะครับเขาเรียกว่าแม่น้ำน่านเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะให้ทุกคนดูอีกทีว่าเขาล่องแก่งกันยังไงนะครับ แล้วล่องแก่งหน้าหนาวเนี่ยมันเจ็บจี๊ดแค่ไหน แต่ตอนนี้คือบรรยากาศมันแบบว่ามันแบบมันสวยมากอ่ะ
A few moments later.
อ่านะตอนนี้เราก็แปลงร่างเรียบร้อยครับพร้อมเรียบร้อย นะครับ เปลี่ยนชุดนะครับ พร้อมที่จะ ลงนะครับ ก็ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับสามารถที่จะมากางเต็นท์แถวๆนี้ได้ เห็นไหม บรรยากาศดีมาก เพราะว่ากลางคืนนี่อากาศดีสุดๆแล้วก็ มานอนชมดาวได้ตอนคืนเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยว่าดาวสวยแค่ไหน นะครับนี่ พร้อมทุกคน โอเคนะเดี๋ยวจะถ่ายตอนล่องแก่งให้ดู อ่ากำลังจะเริ่มนะครับผม
โอ้ยกลัวเมาเรือ กลัวเมาเรือ
น้ำอยู่ระดับนี้มันน่ากลัว
ทุกคนครับดู
ระดับบน
เฮ้ยเฮ้ย คุณหนึ่งลงหนึ่งไอ้
ไปน้องไปเนี่ยแล้วคนมาพอหน้าแต่ไหน
ยังมาตั้งไหนเปี้ยเลยนี่
อุ้ยเปียกแล้วน้ำเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะจมไหมนี่
ก็คือ
น้ำเข้านะนี่เป็นหนึ่ง
ผมว่าที่นี่อย่างแรกคือบรรยากาศดีสุดๆ
ดีนะถือพาย
อืม
นก
ฮะ
อย่าจับจี
ใช่แต่ในเน็ตพี่ไม่มี อ่า ในช่วงที่เอ่อน้ำน้อยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็จะอาจจะติดบ้างครับ อืม ติดหินครับผม พูดดีๆนะครับ พูดชัดๆด้วยครับผม สตาฟอยู่ไม่ต้องกลัว อ่า ก็มาครึ่งทางนะครับ นี่ถือว่าครึ่งทางไหม ยังไม่ครึ่งทางครับ อ๋อยังไม่ครึ่งทางครับผมนะ ก็ นะครับ ไม่ต้องพูดถึงบรรยากาศเพราะทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า โหเหนื่อย มันสวยแค่ไหน เขาจะมีน้ำแล้วก็อาหารให้ด้วยครับ ระหว่าง กลางทางสำหรับคนที่หิวนะครับ ก็แวะลักษณะนี้เลย นี่ สตาฟเขาก็จะนั่งดูให้ อย่างเท่นะ ผมชอบมากนะครับอ่าสตาฟมีสองคนนะอุ้ย ก็ มีความสุขมากๆนะสำหรับใครที่ อยากมาเที่ยวนะ ก็ต้องมาให้ได้นะครับผม เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ ก็ถ้าใครอยากจะมัน adventure ก็มาประมาณเดือนกันยานะพี่เนาะเดือนกันยา ฮะ ถ้าใครอยากสบายๆก็มาเนี่ยช่วงนี้ปีใหม่ก็แบบชิลๆเลย แล้วก็เด็กก็ต่ำสุดก็สิบ สิบขวบหรือสิบปีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปกินข้าวก่อนนี่ สุดยอดอ่ะ ไม่เจ็บเลย อ่ะสำหรับใครที่อยากจะมานะครับ ที่ท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ ที่จังหวัดน่านเลยนะ ขึ้นมาที่ บ่อเกลือนะ ก็ สนุกครับ แล้วก็อากาศดีมากๆ แค่เที่ยวในช่วงหน้า หน้าหนาวนะ ดีแบบ มาตอนตอนสายๆหน่อยมันก็จะไม่หนาวมากนะ แต่น้ำนี่เย็นจัดเลยนะ แล้วก็น้ำใสมาก ทิวทัศน์ข้างทางนี่แบบ คือสัมผัสที่ไหนไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าครับ ก็เป็นอันดับต้นๆนะของ ประเทศไทยครับผม ก็ต้องมีอะไรดีบ้างแหละ แต่ว่าวันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะ ว่ามันแบบดีมากแค่ไหน ก็เมื่อกี้มีช็อตเด็ดก็คือคุณเอ็มครับ เขาตกน้ำนะ ตอนที่เจอน้ำเชี่ยวนะ ก็ไม่ทันได้ถ่ายเพราะตื่นเต้นเนี่ย ยังไงใครมาก็ต้องเชื่อเสื้อชูชีพนะครับ ทุกคนเขาจะให้ใส่อยู่แล้ว แล้วก็หมวกอ่ากันน็อก นะครับกันหัวกระแทกหินนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องใส่นะครับ แล้วก็เทคเทคนิคเยอะแยะมากมายนะ ในการที่เขาบอกสตาฟเขาบอกยังไงเขาก็ต้องเชื่อฟังเขานะ ในการที่เราล่องแก่งก็อันตรายนิดนึง แต่ก็สนุกมากๆครับผม อ่า ตอนนี้ก็มาทำภารกิจนะครับ พอดีโทรศัพท์ตอนไปล่องแก่งครับ โทรศัพท์ของ เอ่อ น้องสาวกับ เอ่อ เอ็ม ตกน้ำนะครับ มีร้านมาหาร้านมือถือครับ มาเจอร้าน เจ เจ Phone นะครับผมที่ อ่า อำเภอบ่อเกลือครับ ใจดีมากๆนะครับ ให้ยืมเครื่องมือนะครับผม ให้ยืมกลับบ้านไปวันหนึ่งด้วย ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะซ่อมมือถือสองเครื่องนี้ได้ไหมครับ iPhone แปด แล้วก็ iPhone เท็น Max ขอบคุณร้าน เจ เจ Phone ด้วยครับผม ไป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  อ่า เบื้องต้นที่ทุกคนได้ดูวิดีโอไปนะครับผม เกี่ยวกับที่ผมไปเที่ยวน่านมา จริงๆผมคิดอยู่นานนะครับ ว่าจะมาลงเพจร้านดีไหม แต่มันมีเรื่องราวสำคัญนะครับผม ที่ผมต้องเอามาลงให้ได้เลย เพราะว่านะครับ ที่ผมไปเที่ยวล่องแก่งครับ โทรศัพท์คุณเอ็มเนี่ยนะครับ โดนความชื้นนานพอสมควร ไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะ แต่ว่าก็ขึ้นมานี่ก็ไอน้ำเต็มเลย แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงการซ่อมโทรศัพท์นะ ผมจะพูดถึงว่าผมไปเที่ยวน่านมาตอนช่วงปีใหม่นะ ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศนะผม แล้วก็ทิวทัศน์นะ ผมก็อยากให้ทุกคนลองไปสัมผัสดูนะ ก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงครับ ค่าห้องพักก็เจ็ดร้อยตามที่ผมบอกในคลิปนั่นแหละนะผม ก็ ข้างบนเนี่ยขวกไปดูทะเลหมอกแล้วก็ล่องแก่ง แล้วที่สำคัญนะคาเฟ่เยอะมาก และเห็นช่วงนี้นะมีข่าวเกี่ยวกับน่านเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟที่แพง ค่าที่พักที่แพง แต่จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนไปสัมผัส จริงๆ ถ้ามันแพงเราก็เลือกได้ว่าเราจะเข้าที่ไหนเนาะอ่ะเรามาเข้าเรื่องดีกว่าว่าเรื่องราวที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือโทรศัพท์คุณเอ็มเนี่ยตกน้ำนะครับขณะล่องแก่งเฮ้ยทุกคนคงงงว่าอ้าวล่องแก่งแล้วโทรศัพท์ไปทำไมนะครับโทรศัพท์กันน้ำไม่ใช่เหรอทำไมถึงตกน้ำแล้วถึงเสีย จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆแล้วโทรศัพท์ใส่ไว้ในถุงกันน้ำของสตาฟสองท่านที่คุมเรือนะแต่ว่าพอดีมีการเปิดถุงอ่ะเพื่อที่จะหยิบมาถ่ายทิวทัศน์นะครับแล้วปัญหาคือนะครับลืมปิด แล้วคุณเอ็มตกน้ำแล้วน้ำเข้าเรือขณะล่องแก่ง น้ำก็เลยไปท่วมในถุงกลายเป็นถุงที่กันน้ำออกนั่นเองนะครับน้ำเข้าไม่ได้แต่กันน้ำออกนะ ก็เสียทั้งหมดสามเครื่องนะครับ หวกมาคิดดูว่าหวกต้องทำวิดีโอนี้ให้ทุกคนได้ดูคือนะครับไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์มากแค่ไหนขนาดหวกนะที่ซ่อมโทรศัพท์เยอะมากเครื่อง Mac เยอะมาก iPad เยอะมาก ไม่มีอุปกรณ์คือไม่มีไขควงแม้แต่ตัวเดียวก็ตายแล้วครับทำอะไรไม่ได้เลยโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะไม่เหมือนโนเกีย ที่สามารถจะถอดฝาแกะแบตออกมานะครับแล้วก็แช่ทั้งหมดไปในถังข้าวสารเนี่ยเพื่อให้มันดูดความชื้นทั้งหมดเนี่ยได้ iPhone เนี่ยออกแบบมานะครับให้แกะยากมากๆครับในรุ่นใหม่ๆยิ่งยากนะครับ เนี่ยแกะมาปุ๊บก็นะมีสายแพรยุ่งวุ่นวายมากเลยข้างในนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ไขควงหลายแบบก็ใช้หลายแบบก็คือ สามถึงสี่ แบบนั่นเองนะครับหัวก็เลยต้องนั่งรถไกลถึงประมาณสี่สิบนาทีนะเพื่อลงจากเอ่อ เขาเรียกว่าลงจากดอยใช่ไหมลงจากเขานั่นแหละลงมาที่ อำเภอบ่อเกลือนั่นเองจะมีร้านมือถือเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะครับไม่รู้เล็กไม่เล็กสำหรับตรงนั้นนะแต่ว่าสำหรับหวกเนี่ยก็คือเครื่องมือเขาอะหายากมากๆแต่เขามีเครื่องมือที่สามารถจะแกะได้แต่ว่าอุปกรณ์ที่สามารถจะซ่อมได้ไม่เพียงพอนะณตรงนั้นนะครับหวกก็เลยมา คิดว่าหวกจะทำความรู้ชุดหนึ่งเนี่ยให้ทุกคนได้ดูนะครับเกี่ยวกับการแกะมือถือ iPhone เนี่ยนะครับทุกๆรุ่นเลยนะครับอาจจะทำเป็นกลุ่มขึ้นมาเดี๋ยวจะทำแล้วหวกจะแจ้งทุกคนอีกทีหนึ่งเพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆพื้นที่ห่างไกลเนี่ยหรือพื้นที่สวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยแต่ว่าการซ่อมโทรศัพท์เนี่ยแค่ตกน้ำอย่างเดียว กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับหวกก็มาคิดว่าเอ้ย ทำไมถึงยากขนาดนี้ขนาดหวกเป็นช่างนะพอได้เครื่องมือมาก็ยังซ่อมไม่ได้อยู่ดีได้แค่ล้างทำความสะอาดจากรอนสันนะผมแล้วแล้วเชื่อไหมว่ารอนสันนะหวกเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถามว่าพี่ๆรอนสันคืออะไรทางท่านหวกเอาขวดให้ดูแล้วเพราะว่าแถวนั้นน่ะละแวกนั้นน่ะสี่สิบ สี่สิบนาทีในการเดินทางเนี่ยไม่มีรอนสันขายเลย ผมหาซื้อไม่ได้นะครับตอนเนี้ยหวกกันจะเริ่มซ่อมโทรศัพท์คุณเอ็มที่ร้านทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ไม่ติด ผมจะเล่าอย่างนี้ว่าสามเครื่องที่ตกน้ำนะมีของคุณเอ็มเนี่ยหนึ่งเครื่องนะครับ ผมนั่งรถกลับมาประมาณสิบห้าชั่วโมงนะจากป่าสุชาติขับกลับมาให้เนี่ย นั่งคิดแต่เรื่องโทรศัพท์ตัวเนี้ยว่าไม่ติดเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์เป็นของผู้จัดการร้าน ข้อมูลข้างในเนี่ยสำคัญมากๆผมรู้แล้วว่าเวลาโทรศัพท์เสียแล้วข้อมูลสำคัญขนาดนี้เราจะเครียดแค่ไหนนะ ผมก็เลยจะกลับมาซ่อมตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูแต่ มีสองเครื่องที่ติดแล้วก็คือมีเครื่องนึงเป็น vivo อันนั้นคือง่ายแกะมาแล้วล้างแล้วมันติดอันนั้นคือผมไม่ได้ซ่อมอะไรมากมายอีกเครื่องนึงก็คือ ล้างแล้วติดปกติใช้งานได้แต่จอมีคราบน้ำนะครับอันนี้เป็นของอ่าเพื่อนร่วมเดินทางนะเป็นรุ่นน้องนะครับผมก็ติดปกติแต่ว่าเดี๋ยวผมเช็คอีกทีว่าอะไรเสียบ้าง นะครับ ก็ที่ผมทำความรู้ชุดนี้จะให้ทุกคนได้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าซ่อมปุ๊บแล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าร้านเลยแต่เราสามารถจะดูแลโทรศัพท์ตัวเองได้เบื้องต้นนะสามารถจะแกะขึ้นมาล้างทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับโดยที่ไม่เสียเพิ่มเติมแต่ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่อยากจะแกะจริงๆถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะครับร้านมือถือก็เข้าเข้าไปให้เขาล้างก็ได้เราไม่ต้องทำแต่ว่าในพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นบนเกาะอย่างเงี้ยนะครับบนภูเขาอย่างเงี้ย นะครับในต่างจังหวัดที่ไม่มีร้านซ่อม iPhone อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ผมต้องการทำความรู้ชุดนี้ให้ทุกคนได้ดูจริงๆแต่ตอนเนี้ยนะครับอย่ารอช้าผมใจร้อนแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผมซ่อมยังไงมาติดเปล่า อ่าหลังจากที่หัวล้างเครื่องมาเบื้องต้นนะ ที่นู่นก็จะเป็นแบบไม่มีอะไรใส่ผมก็เลยไปใส่ขอยืมถุงเขาใส่น็อตอะไรพวกนี้มามันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ นะครับ เครื่องมันก็ยังไม่ติดเดี๋ยวผมจะมาเช็คดูว่ามันยังไงบ้างทำไมมันถึงไม่ติดนะ ก็ เดี๋ยวขอแก้บอร์ดก่อน อืม แต่ยังไงก็ตามนะ ร้านเล็กๆยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของเขาคือน้ำใจนะ ช่างเขาไม่อยู่ไม่เคยเห็นหน้าเขานะ แต่ว่าเขาให้ผมไปนั่งโต๊ะซ่อมแฟนเขาบอกให้เข้าไปนั่งได้เลย โอ้โหมีน้ำใจมากๆนั่งไม่ต้องกลัวของหายเลย ผมยังกลัวแทนเลย คือเบื้องต้นเนี่ยมาเช็คบอร์ดแล้วนะครับว่าบอร์ดเป็นไงบ้าง บอร์ดติดปกติด้วยครับผมอันนี้ดีใจมากเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนตกน้ำเนี่ยหัวก็ไปเจอที่ร้านเขาเนี่ยร้านเขาพอดีมีรอนสันพอดีเลย ผมก็ชโลมเลยครับแล้วก็แปรงสีฟันขัดเลย คือ iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยบอร์ดมันจะเป็นสองชั้นมันจะมีความชื้นอยู่ตรงกลางได้ด้วยหัวก็จุ่มเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็สะบัดสะบัดเพราะว่าคุณสมบัติรอนสันเนี่ยคือไล่ความชื้นอยู่แล้วนะครับผมอ่าแต่ว่าที่นู่นน่ะไม่มีสาย การเช็ค iPhone อย่างเงี้ยไม่มีสายนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบอร์ดมันติดไม่ติด มารวมกับ ไอ้ body เนี่ยเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่รู้อีกเพราะว่ามันไม่ติดให้เราเห็นเสียบชาร์จก็ไม่หือไม่อือเลยตอนเนี้ยบอร์ดติดปกตินะแต่ว่าถ้าตกน้ำใหม่ๆแล้วเรารีบล้างด้วยรอนสันหรือว่าน้ำน้ำมันเบนซินขาวเนี่ยทำให้ความชื้นมันออกไปแล้ว save cost ได้เยอะมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัว body เนี่ยจอหรือว่าแบตเตอรี่หรือตู้ชาร์จมันเสียอะไรกันแน่มาดูกัน เห็นไหมจอมีความชื้นขึ้นเลยแดงเถือกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา test จอของเครื่องคุณเอ็มกันว่าใช้ได้อยู่ไหม นะครับตัวเนี้ยสีแดงเซ็นเซอร์สีแดงขึ้นเลยเห็นไหม อ่าตัวนี้ต่อสายสะพายแล้วเสียบ ไฟเข้าไปตรงเลย ก็แทนไฟแบตเตอรี่นั่นเองเข้าไปแล้วเรามาสตาร์ทเครื่องกันดูว่าติดไหม นี่เหมือนปุ่มแทนปุ่ม การสตาร์ท ปุ๊บลุ้นเลยจอมามั้ง โอ้โห เจ้าจอ จอมา นี่หัวเราะขอโทษทีครับหัวเราะจอมาครับผมแต่ว่าเนี่ยเพราะความชื้นนั่นเองครับทำให้จอเป็นเส้นอย่างนี้เห็นไหม ความชื้นเนี่ยมันเข้าไปนะครับตาม นี่ครับเห็นว่านี้สนิมขึ้นเลยดู นะครับสนิมขึ้นเลยเนี่ยครับนี่คือความชื้นมันขึ้น นะครับทำให้จอเป็นเส้น เห็นไหมเดี๋ยวดูว่าเข้าหน้าดักได้ไหมตอนนี้สิ่งสำคัญขอให้ได้กลับมาก่อนก็คือข้อมูลนั่นเอง รอครู่เดียวครับเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวแน่ๆนะครับผมนะครับข้อมูลมานะครับแปลว่าข้อมูลอยู่ครบนะผมมีรหัสแน่นอนของคุณเอ็ม อ๋อผมไม่ได้ใส่ซ็อกเก็ตทัชก็ว่าจอตัวนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนตอนนี้นะครับผมใช้ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะเขียนให้มันติดอีกทีหนึ่งให้ทุกคนดูว่า จอบานนี้จริงๆ อ่ะเห็นไหม ไม่ได้ใส่แบตเตอรี่เขาก็เลยฟ้องว่าเนี่ยครับแบตเตอรี่ ต้องตรวจสอบเพราะเราใส่จากสายสะพายแต่ว่าจอตัวนี้ต้องเปลี่ยนแล้วหนึ่งอย่างนะเดี๋ยวมาดูข้างในว่ากล้องเครื่องเป็นไงบ้างอ่าก็หลังจาก test เครื่องเรียบร้อยนะครับผมนะตัวบอร์ดไม่เป็นไรนะครับตอนนี้มาเจอจุดเสียแล้วก็คือนี่ครับสายแพเส้นนี้สายแพเส้นนี้เวลาใส่เข้าไปปุ๊บเครื่องจะเปิดไม่ติดเลยแต่ที่บอกเช็คที่นู่นไม่รู้เรื่องเพราะว่าเวลาเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยมันคือ dock หรือตูดชาร์จนั่นเองมาชุดนี้เลยนะครับผมเวลาเสียบชาร์จปุ๊บบอร์ดก็ช็อตเราก็เลยมันก็เปิดไม่ติดเราไม่มีอุปกรณ์เช็คแต่ตอนนี้เรามีอุปกรณ์เช็คแล้วเรารู้ทันทีว่าตัวนี้เสียนะครับก็เท่ากับว่าเครื่องนี้นะครับผมสายแพตูดชาร์จเนี่ยเสียกับจอเหตุผลว่าทำไม ทำไมถึงเสียเพราะว่าโดนน้ำด้านล่างแช่มานานนะผมจนจอเป็นสนิมเนี่ยนะครับจอเลยเป็นเส้นแล้วตูดชาร์จก็อยู่ด้านล่างพอดีนี่คือเหตุผลนะผมว่าทำไมตูดชาร์จถึงเสียตอนนี้มาดูข้างในเมื่อกี้ไปขอรหัสพี่คุณเอ็มมาแล้ว ใส่ได้นะคุณเอ็มคงไม่ว่า ให้ดูนิดนึงปิดชื่อหน่อยอ่านี่หน้าคุณเอ็มนะเห็นไหม อ่ะนะผมก็เท่ากับว่า นี่ เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ช่างยงเนี่ยเปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยนตูดชาร์จเดี๋ยวกลับมาสภาพไหนมาดูกัน อ่านะผมกลับมาแล้วนะครับ iPhone เท็น Max ของคุณเอ็มนะผมที่ข้อมูลข้างในเต็มเปี่ยมนะข้อมูลอยู่ครบเลยเพราะว่าตัวบอร์ดเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูรูปนิดนึง นี่นะรูปที่คุณเอ็มไปเที่ยวเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะ เห็นไหมไปเที่ยวหัวนี่แหละนะครับก็เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดนะสำคัญมากๆแล้วก็ยังอยู่ครบนะผมแล้วที่ผมทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูนะคือการแช่ถังข้าวสารเนี่ยในเบื้องต้นที่ตกน้ำเนี่ยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องแช่ถังข้าวสารนะครับนั่นคือถูกต้องแล้วแหละแต่ว่าเมื่อนะครับมีโอกาสหรือถ้าอยู่ใกล้ๆต้องรีบแกะเครื่องให้เร็วที่สุดเพื่อเอาน้ำออกล้างทุกอย่างนะครับผมอย่างเช่นเครื่องนี้นะเครื่องนี้เนี่ยสรุปแล้วก็คือเมื่อกี้ที่ทุกคนดูไปก็คือนี่ครับแพรชุดนี้ก็คือตูดชาร์จนั่นเองช็อตแน่นอนครับผมตัวนี้เสียเลยครับเวลาเสียบตัวนี้ไม่ติดเลยส่วนตัวนี้ก็คือโดนน้ำทัชสกรีนได้ปกติแต่ว่าจอเป็นเส้นนะครับรูปร่างจอเป็นอย่างนี้สองชิ้นแล้วก็มาเจอชิ้นที่สามที่ดูแล้วไม่ค่อยดีเพราะว่าใช้มานานแล้วก็คือเปลี่ยนไปด้วยเลยก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับตัวแบตเตอรี่นะเปลี่ยนไปเลยตอนนี้ก็คือกลับมาต้องบอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะใช้งานได้ปกติเพราะฉะนั้นเราแกะเครื่องครับให้เร็วสุดดีที่สุดนะผมผมก็เลยนะครับจะพยายามนะครับทำความรู้หนึ่งชุดนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยครับไปทำกลุ่มดีๆนะครับผมที่มีความรู้อยู่ข้างในครับในการแกะ iPhone ทุกๆรุ่นนะครับผมเพื่อเป็นการช่วยนะครับทุกๆคนนะครับผมทำให้สามารถดูแลเครื่องตัวเองได้เบื้องต้นนั่นเองบางคนนะครับไม่อยากจะแกะเองก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าแกะเองได้แล้วก็ดูแลเบื้องต้นได้นะครับมันก็จะทำให้ iPhone เราครับใช้ไปได้นานนะในขณะที่เกิดอุบัติเหตุหรือตกน้ำนั่นเองนะยังไงถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ครับ Subscribe ครับผมกดติดตามนะผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี นะผมผมแม่ขอบคุณจริงๆที่ทุกคนติดตามนะสวัสดีปีใหม่เจอกันสวัสดีครับ